สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ของชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าชาวลัคนาธนูเนี่ยก็สามารถมาเข้ามาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดวงของคุณนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ Five of Pentacles นะคะ ชาวราศีธนูสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คือเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ระวังจะมีโอกาสในเรื่องของการเสียเงินเสียทองก้อนใหญ่ได้นะคะ แล้วก็ คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ คุณรู้สึกค่อนข้างโดดเดี่ยวนะคะ ไม่ค่อยมีใครอยู่เคียงข้างคุณสักเท่าไหร่ ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นเราแก้ไขอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ค่อยมีคนสนับสนุนหรือว่าบางทีรู้สึกแบบเหมือนกำลังโหยหาบางสิ่งบางอย่างเอามากๆ แต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันมาไม่ถึงหรือว่ามันไม่ใช่ของของคุณนะคะ รู้สึกขาดแคลน รู้สึกเหมือนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินโดยตรงเลยเนี่ย Five of Wands นะคะก็ต่อเนื่องกันนะคะ คือระวังไว้ด้วยว่านอกจากจะมีเรื่องของการเสียเงินแล้วเนี่ยให้ระวังว่าคุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาขัดแย้งกันกับคนอื่นๆนะคะ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือผลประโยชน์ต่างๆนะคะ ต่อมานะคะอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ รายจ่ายต่างๆ มันจะประเดประดังเข้ามาพร้อมกัน บางครั้งเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบมันสับรางไม่ทัน หรือไม่รู้จะจัดระเบียบในเรื่องของรายจ่ายตัวเองอย่างไรดีนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะ สังคมเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงาน The Fool นะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนว่าคนข้างๆตัวคุณรอบๆตัวคุณเนี่ยไม่มีใครต้องทุกข์เท่าคุณเลย หรือไม่มีใครจะต้องมารับผิดชอบภาระอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนที่คุณเป็นเลยคุณรู้สึกเหมือนเขาใช้ชีวิตกันชิลแล้วก็อยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ พี่ๆน้องๆก็โยนภาระต่างๆ มาให้คุณแล้วเขาก็ไปเที่ยวเล่นไปใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยนะคุณจะอารมณ์ประมาณนี้เลย ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ บ้านครอบครัวสมาชิกภายในบ้านนะคะ Five of Pentacles ขออภัยค่ะ Five of Swords นะคะ ระวังมีเรื่องผิดใจกับคนในบ้านแหละ แล้วก็เป็นการผิดใจชนิดที่คุณสู้เขาไม่ได้อะคุณอยู่ในภาวะที่เหมือนแบบต้องรับภาระหรือว่าอยู่ในภาวะแบบมัดมือชกอ่ะเขาจะทำอะไรคุณเขาคิดจะทำแล้วเขาก็ทำนะคะ แล้วก็อาจจะโดนสมาชิกภายในบ้านเอาเปรียบด้วย ใครที่กำลังจะซื้อของใหญ่นะคะ พวกบ้านพวกรถอสังหาริมทรัพย์อะไรทั้งหลาย สืบราคาดีๆ ดูหลายๆ โครงการไว้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสว่าคุณอาจจะโดนเซลล์หรือว่าโดนเจ้าของโครงการเนี่ยเอาเปรียบคุณนะคะ หรือว่าซื้อหาอะไรแล้วมีของแถมโน่นนั่นนี่โน่นแล้วถึงเวลาโอนจริงคุณไม่ได้อะไรสักอย่าง อันนี้ระวังไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Strength นะคะบุตรหลานบริวารลูกน้องช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยอยู่ในโอวาทไม่ค่อยเชื่อฟังคุณสักเท่าไหร่นักนะคะหลายคนเลยทีเดียวที่เหมือนแบบช่วงนี้เนี่ยเด็กๆบริวารนะ control ยากมากนะคะเหนื่อยใจกับบริวารลูกน้องใครที่กำลังจะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่อะไรหลายๆอย่างนะคะมองว่าอาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะแต่ละปัญหาแน่นหนักเลยทีเดียวคุณต้องใช้สติปัญญาเนี่ยค่อนข้างมากนะคะแต่ถามว่าคุณจะสามารถ set up มันได้ไหมนะมองว่าไพ่ Strength ยังไงมันก็เป็นไพ่ของคนเก่งอะนะคุณผ่านมันได้อยู่แล้วนะคะนะเพียงแต่จะอาจจะเหนื่อยมากกว่าปกตินะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ Six of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าปัญหาที่เข้ามาในช่วงระยะ เกินเดือนกุมภาพันธ์นี้มันจะเป็นปัญหาแบบชั่วคราวอ่ะมันอยู่แบบไม่ยั้งไม่ยืนมันมามาไปไปนะคะแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองหรือต้นทุนด้วยนะคะเช่นอาจจะมีบางช่วงที่ชีวิตคุณจะรู้สึกเหมือนแบบกระเป๋ามันตึงๆนะมันมีรายจ่ายจะต้องมารอต้องจ่ายแล้วแต่บางครั้งคุณอาจจะต้องมีการเลื่อนนะคะเลื่อนนัดเลื่อนหนี้อะไรพวกนี้ไปก่อนนะคะแต่ถามว่าสุดที่สุดมันจะมีเงินเข้ามาหรือว่ามีอะไรเข้ามาช่วยเหลือคุณไหมนะก็มองว่ามีเช่นกันนะคะเป็นปัญหาที่จริงๆคุณ handle ได้นะคะเดือนนี้ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ Six of Swords ขออภัยค่ะ King of Swords นะคะ สำหรับคนโสดนะคะคุณน่าจะกำลังอยู่ในสายตาของใครบางคนที่มีอายุมากกว่าหรือว่ามีวุฒิภาวะมีวัยที่แตกต่างจากคุณนะคะ มีโอกาสว่าเขาคนนี้น่ะเข้ามาดูคุณอยู่นานแล้วแหละนะคะดูแบบจ้องเลยคือจะเอาให้ได้คือจะจีบแล้วล่ะนะคะแต่คนคนนี้เขาเป็นคนจีบคนไม่เป็นจีบไม่เก่งนะคะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะมีโอกาสเป็นคนในเครื่องแบบนะคะทหารตำรวจข้าราชการหรือผู้บริหารระดับสูงรวมไปจนกระทั่งถึงอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็น อะไรเดีย เป็นต่างชาติก็ได้เหมือนกันนะหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในแบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เป็นช่างเป็น engineer หรือว่าเป็นผู้บริหารแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือเป็นแฟนกันแล้วช่วงนี้จะไม่ค่อย happy ความรักมันจะไม่หวานนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นความรักที่แบบต่างก็จับจ้องหรือว่าจับสังเกตกันนะคะจับผิดกันแบบนี้มากเกินไปนะคะบางทีก็ทำอะไรผิดนิดผิดหน่อยก็โดนดุด่าหรือว่าโดน complain โดนบ่นอย่างแรงอะไรอย่างนี้ทั้งที่มันเป็นจริงๆมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เคยไปนอกลู่นอกทางมาช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังตัวแจเลยทีเดียวเพราะอีกฝ่ายนะจะไม่ยอมให้ อีกคนหนึ่งอ่ะคือคลาดสายตาอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะสถานการณ์คล้ายๆกันคือน่าอึดอัดเหมือนกันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบจับจ้องอีกคนหนึ่งมากเกินไปจ้องนะตามหึงนะตามเช็คนะอีกคนนั้นเป็นใครทำไมมากดใจทำไมมากดไลค์ทำไมมาคอมเมนต์แบบนี้อะไรแบบนี้นะคะบรรยากาศก็แทนที่มันจะราบรื่นนะก็อึดอัดอะนะคะทั้งๆที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ก็ทำตัวห่วงซะละนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะ Two of Pentacles นะคะชาวราศีธนูนะคะ สุขภาพร่างกายระวังในเรื่องของการรักษาสมดุลนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การใช้ชีวิตการพักผ่อนเอาไว้ให้ดีหน่อย รักษา balance ไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะเหนื่อยกับการทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของสายตาหรืออาการปวดหัวนะคะ เมื่อยแขนเมื่อยคอบ่าไหล่อาการออฟฟิศซินโดรมต่าง ๆ นะ ระวังว่าโรคเก่าๆที่เคยหายไปแล้วอยู่ๆมันก็อาจจะกลับมาเป็นอีก แล้วก็เป็นหายๆรักษายากนะคะ อาจจะมีอาการแบบเจ็บขาข้างใดข้างหนึ่งนะคะ คือเดินแล้วก็รู้สึกแบบจี๊ดจี๊ดแป๊บๆต้องใช้อีกข้างนะคะ มาช่วยพยุงไว้ตลอดนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะ ช่วงนี้นะคะเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยช่วงนี้เขาลักก็ปิดแล้วก็เปิดกับคุณนะ บางทีมีข้อมูลหรือมีอะไรที่ต้องบอกเขาไม่บอกคุณนะ หรือบอกก็แบบบอกไม่หมดอะไรประมาณนี้บางคนนะคะจะมีเจ้านายหรือมีผู้ใหญ่ที่เคยนับถือกันมาก่อนเนี่ยเข้ามาสนิทสนมหรือเข้ามาพยายามช่วยเหลือเราในลักษณะของแบบความปรารถนาในเชิงชู้สาวด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคุณได้ไพ่ The Tower นะคะ การงานชาวราศีธนู คุณอาจจะต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ มีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือหลังมือ หรือว่าเกิดการย้ายฟ้าผ่า เกิดการที่แบบคุณอาจจะต้องแบบถูกโยกย้าย ย้ายแผนกย้ายฝ่ายย้ายงานกระทันหันนะคะ ระวังเรื่องของดีลต่างๆ ที่มันอาจจะล้มแบบไม่เป็นท่าแบบชนิดที่คือแบบไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรมาก่อนนะคะ ตอนแรกทำท่าเหมือนแบบเอ้ยจะดีลแล้วจะเซ็นแล้วไปมาดีลล่มนะคะแบบไม่คาดคิดเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยอย่าละเลยปัญหาเล็กๆนะคะเพราะมันอาจจะกลายไปเป็นลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตได้ ระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการงานด้วยยิ่งโดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอยู่ในอุตสาหกรรม หรือต้องลงงานแบบประเภทลงไซต์ลงหน้างานออกไซต์งานนะคะนะขับรถขับลาระวังหน่อยใครทำงานกับเครื่องจักรก็ต้องพยายามมีสติอะไรให้ดีๆเข้าไว้นะคะอย่าเบลอ ต่อมาในเรื่องของโชคลาภนะคะ Nine of Swords นะคะ ชาวราศีธนูนะอาจารย์มองว่า คุณพอจะมีโชคเหมือนกันแต่ทีนี้โชคของคุณมันมักจะมาแบบในลักษณะที่แบบคุณคาดเดาไม่ถูก เช่นอาจจะมาในฝันนะคะ ฝันเห็นเลขหรือฝันเห็นใครบางคนมาบอกอะไรบางอย่างนะ ก็ลองตีเลขแล้วกันนี้แล้วแต่ดวงนะคะ ว่าใครจะได้ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ Page of Wands นะคะชาวราศีธนูนะระวังความเบื่อง่ายหน่ายเร็วของคุณเอาไว้สักนิดนึงนะคะ บางทีงานบางอย่างต้องการความสม่ำเสมอนะคะ ความสัมพันธ์ต้องการความสม่ำเสมอนะคะ ในการแบบทำให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่น แต่ถ้าทีเนี้ยคุณแค่แบบแค่เริ่มต้นมันเพราะว่าคุณสนใจมันชั่วคราวนะคะ ไม่ได้แบบว่าจะสานต่อมันในระยะยาวๆอาจารย์มองว่าคุณอย่าไปเริ่มดีกว่านะคะ อย่าตอนเนี้ย เดือนกุมภาพันธ์จะเริ่มต้นงานอะไรนะคะ เลือกมาสักอย่างหนึ่งเอาให้ชัวร์ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะสามารถอยู่กับมันไปได้จริงๆนะคุณค่อยลงมือทำนะคะ ระวังความซุ่มซ่ามเป๋อเป๋ออ่องอ่องอะไรของตัวคุณเองนะคะ อาจจะทำข้าวของเสียหาย หรืออาจจะทำให้แบบคุณเสียเครดิตเสียคำพูดนะคะ กับคนอื่นๆได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดวงของชาวราศีธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย